สวัสดีครับ อยู่กับช่องของผมเองนะครับ วีรากร ไชยโย มีรถเข้าใหม่1คัน อู้ไม่ใช่1ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 เป็นรถส่วนหนึ่งนะครับ อยู่ในสต็อกนะครับ เน้นเป็นรถกระบะใช้งานได้จริงนะครับ ส่วนมากจะเป็น 4 wheel ก็มารีวิวรวมให้พี่ๆทุกท่านชมนะครับ มีตั้งแต่ราคา 99,000 นะครับ ไปจนถึง 799,000 นะครับ มาเริ่มที่คันแรกเลยนะครับ ก่อนแสงจะหมด ตัวนี้เป็น Toyota Revo นะครับ เครื่อง 2.8 ตัว G นะครับ ตัวท็อปสุด เป็นตัว Prerunner นะครับ ขับ 2 จัดทรงลงล้อนะครับ ผมเป็นยาง Open Country นะครับ ตัว Toyo Tires นะครับผม 265 ขนาดเดิมนะครับ 265 65 R18 นะครับ รัดกับล้อ T37 นะครับ ก้านยกสีเทาหยอดแดงสวยๆนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ไมล์160,000เท่านั้น แถมสติกเกอร์ 4 Wheel ให้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับนี่กล้องถอยหลังมีนะครับ ตัว G ตัวท็อปนะครับ เครื่อง 2.8 รถโครงสร้างเดิมครับ คันนี้ไมล์160,000เท่านั้น สวยๆเลยตัดสดรถได้อีกครับผม 368,000 คันนี้นะครับ มาดูคันต่อไปครับผม คันนี้เป็นDragon Eye นะครับ Dragon Eye ตัวไฟแยกแล้วนะครับ 4 ประตูเครื่อง 3,000 ไดเรกปั๊มไฟฟ้านะครับ ภาษี 69 ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ คันนี้พร้อมใช้งาน 4 wheel ใช้งานได้ปกติ ล้อ Infinity นะครับ ล้อ Infinity ยางมัทาเลน32 นะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ภายในโอเคนะครับผม เกียร์ธรรมดา นี่สีเดิมนะครับ สีเดิม โอ้ราคาดีๆนะครับ มาดูคันต่อไปคันนี้เลย เดี๋ยวจะไล่ไปทีละคันเลยนะครับ คันนี้เป็นตัวเดียวกันนะครับ จากตัวนี้เลยปีเดียวกันเลยนะครับ นี่เครื่อง 3,000 เหมือนกันนะครับ ใครอยากแบบทรงเตี้ยๆนะครับ คันนี้ทำมาเรียบร้อยนะครับ ปั๊มสาย 11 มิลนะครับผม เครื่อง 3,000 นะครับ ปกติจะเป็นปั๊มไฟฟ้า นี่ทำปั๊มสายมาเรียบร้อย แรงๆ ตืดๆครับผม เครื่อง 3,000 SLX ตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัวเตี้ย นี่ โอ้โห ล้อวิวด้วยนะครับ จัดทรงล้อวิว นี่ภายในประมาณนี้เลยเลี่ยมๆ โอ้รถใช้งานเองนะครับ คันนี้รถใช้งานเอง เอาไป 99,000 พอครับ 99,000 นะครับ คันนี้ ราคาดีๆแบบนี้ครับผม คันนั้น 125,000 นะครับ ได้ 4 ประตู 4 wheel อันนี้ขยับมาเป็นตัวเตี้ยนะครับ ตัวท็อป เครื่อง 3,000 เหมือนกัน 99,000 ครับผม ดากอนเครื่องคันนี้ผมทำเครื่องใหม่ทั้งตัวนะครับทำจากผมเองนะครับ ผมมาทำกับผมนี่แหละนะครับ เครื่องสดมากคันนี้เครื่องสดมากรับประกันเลย ทางไกลสบายคันนี้ สวยๆ สีเต็มไม่ต้องทำอะไรแล้วคันนี้พร้อมใช้งาน มาดูคันนี้ครับผม Ford 2.5 ปั๊มสายนะครับ รถตัวแรกนะครับผม รถตัวแรก Ford ตัวแรก สีบางทั้งคัน แล้วเครื่องคันนี้สดมาก ปั๊มสายโมไส้มาแล้วนะครับ โมกับผมเอง ไปทำ ปั๊มสาย 12 มิลนะครับ ไส้ 12 มิล แดงมากคันนี้แล้วก็ทำท่อใหม่เรียบร้อยนะครับ แรงตืดๆภายในสดๆ ไมล์ 190,000คันนี้ไมล์ 190,000ไมล์แท้นะครับ แล้วก็จัดทรงลงล้อเรียบร้อย จัดทรงลงล้อเรียบร้อยนะครับ เป็นล้อเล็บเหี่ยวนะครับ ของอีซูแท้นะครับ แล้วก็ยาง BF 285 285 75 R16 นะครับ ทรงคอสๆนะครับ เดฟๆไม่ล้นนะครับ สีสวยครับคันนี้สีสวยมี เหยียบมาตรงนี้นิดเดียวนะครับ ขายถูกๆครับผมตามสภาพเอาไป 99,000 เครื่องคันนี้สดมาก 99,000 โฟใช้งานได้ปกติ นะครับ มาดูคันต่อไปครับคันนี้ นิสสันฟรอนเทียนะครับนิสสันฟรอนเทีย เครื่อง 2.5 อินเตอร์คูลเลอร์สีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ ใส่ล้อยางเรียบๆนะครับ ขับบนถนนดำได้ปกติคันนี้ 4 wheel นะครับ 4 wheel ใช้งานได้ปกติ สีสวยมาก มีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ นี่ สนใจคันไหนนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวแยกให้อีกทีนะครับ นี่ เบาะหนังนะครับเบาะหนังตัวท็อป เครื่อง 2.5 4 wheel ใช้งานได้ปกติ คันนี้เอาไป 125,000 บาทนะครับ 125,000 บาท ได้เครื่องเล็กนะครับ เครื่อง 2.5 เทอร์โบปั๊มสายนะครับ คันนี้เครื่องใหญ่ 3,000 ปั๊มไฟฟ้านะครับผม 4 wheel ทั้งคู่นะครับ 4 wheel ทั้งคู่ ราคาเดียวกันนะครับ สนใจโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมเลือกได้เลยครับผม หรือว่าจะตรงกลางคันนี้ เอาไปเข้าป่าเข้าไร่เข้าสวนนี่ได้เลยครับ นี่ คันนี้ครับผม Toyota Tiger นะครับ สีเลี่ยมๆ ตามสภาพนี้เอาไป 199,000 บาทนะครับ 199,000 บาท ภาษี 68 นะครับ ยังไม่ขาดนะครับ แล้วก็รถตัวนี้เป็นตัว 3,000 นะครับออโต้ 4 wheel นะครับ 3,000 ออโต้ 4 wheel 4 ประตูนะครับ ราคาดีๆแบบนี้ตามสภาพนะครับ เอาไปเลย หรือว่าให้จัดทรงนะครับ ผมขายอยู่ 290,000นะครับ จะไม่ใช่ทรงนี้นะครับ ผมเป็นทรงออสซี่นะครับ ราคาก่อนทำนะครับ อันนี้คือเจ้าของเต็นท์นะครับ ดื้อๆดองแดงนะครับผม แล้วก็คันนี้ครับผมเป็น Mitsubishi Triton นะครับ ปี 2012 นี่เครื่อง 2.4 เบนซินนะครับ เบนซิน แก๊ส LPG หัวฉีดเรียบร้อยนะครับ ประหยัดมากคันนี้ 4 ประตูตัวสูงนะครับ รถปี 12 จัดทรงล้อหยดน้ำยางฮันกุดให้นะครับฮันกุก ภาษี 68 ด้วยนะครับผม พร้อมใช้งานเอาไป 138,000 บาท เดี๋ยวสีมีรอยผมเก็บรายละเอียดให้นะครับ สีมีรอยผมเก็บรายละเอียดให้ ภายในสวยนะครับเบาะหนัง คันนี้เครื่อง 2.4 138,000 ได้รถกระบะตัวสูงปี 12 นะครับ คันนี้ไม่โฟนะครับ คันนี้ไม่โฟ นี่เป็นตัวธรรมดานะครับ 130,000ครับ นิ่มๆ คันนี้ ต่อไปครับผมมาเป็น จี๊ปเชโรกีนะครับ จี๊ปเชโรกี คานหน้าคานหลัง VX80 หน้าหลังนะครับ ดิส4ล้อ คอยสปริงหน้าหลังนะครับ กันชนขึ้นสวยๆนะครับ งานขึ้น ทรงแม่เอ็มแม่กองนะครับ ทรงพี่เอ็มแม่กองนะครับ แล้วก็ใส่วินไฮวินนะครับ 12,000 ปอนด์ สวยๆนะครับ ล้อออฟ-44นะครับ กว้าง 10 ยาง 37 นิ้ว มีสนอร์เกิลให้เรียบร้อย สีเทาลัมโบนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานเครื่อง 4.0 แก๊ส หัวฉีดเรียบร้อยนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยหมดพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ 368,000 บาท หรือว่าจะเป็นตัวนี้ครับ ใครชอบดีเซล มีให้นะครับ คันนี้ 2.5 4 wheel นะครับ 2.5 4 wheel ปี 2014 นะครับ ตัวสุดท้ายก่อนไมวิก ภาษี 69 นะครับ คันนี้เอาไป 268,000 บาทนะครับ โฟใช้งานได้ปกติพร้อมใช้งาน แล้วไมค์คันนี้เพียง 120,000 ภายในสดมาก ช่วงล่างสดมากนะครับ เครื่องสดมาก คันนี้สนใจทักมาได้เลยนะครับ 268,000 ไมค์ 120,000 แท้นะครับ รับประกันแท้ มาครับต่อไปคันนี้ Toyota Fortuner นะครับ ปี 2016 ไม่รวมป้ายนะครับ เอาไป 799,000 บาท 2.8 Sigma 4 นะครับ ล้อโช้คยางมีให้ครบนะครับ ยางมิชลินนะครับ ผมเบิกใหม่เลยนะครับ ตอนนั้นประมาณปีที่แล้วนะครับ เส้นละ 9,000 กว่าบาทนะครับ ยางมิชลิน 120 นะครับ ล้อทอส ใครสนใจนะครับ 799,000 บาท ไม่รวมป้ายทะเบียนนะครับ นี่และนี่คือทั้งหมดนะครับ ที่รถเราเอามารีวิวได้นะครับ หรือว่าใครหากระบะตัวเตี้ยนะครับ กระบะเรามีข้าวหลามตัดนะครับ หรือว่า จะเป็นพวกรถ เก๋งนะครับไซส์ขนาดกลางนะครับ มีให้นะครับ แต่วันนี้เน้นเป็นกระบะก่อนเนาะ นี่ 4 wheel จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ 4 wheel หลักแสนกว่าบาทนะครับ ไล่มาจนถึง 200,000 กว่านะครับ 300,000 ประมาณนี้ มีทั้งรถขับ 2 พร้อมใช้งานนะครับ ทุกคันนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับ รถชื่อส่วนใหญ่จะเป็นชื่อผมเองนะครับ นี่ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำคลิปแยกให้แต่ละคันให้พี่ๆชมนะครับผม เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม สนใจคันไหนโทรมาได้เลยนะครับ 0926500292 รถอยู่ที่101นะครับ นี่ชื่อแฟนเพจออโต้ยุทธคานะครับ นี่หลักๆจะเน้นรถ 4 wheel นะครับผม สนใจคันไหนนะครับ ทักมาได้เลยครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ